เอามาแม่แม่ใหญ่
รับเสียง
รับเสยได้อเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ตื่นบ่มันจะตื่นบ่
ถึงน้ำยังบ่มือสายอยู่ มักนอนกับแข็งเออมือมัน
โอ้เมื่อนทีละมึง
หาวอีก คือบ่มืออุดหูไว้
ชอบ
เหยียดเสย
เอาออกแน่มือนี่เอาออกแน่
ถือสบู่มาตีตาเจ้าของ
มาถือดอก เอาเด้อบานที่ลงน้ำเด้อบานนี่เด้อ
เซ็ตเขาบอกว่าให้เซ็ตแห้งๆก่อน
ค่ะ เช็ดดีบ่เช็ดดี
อย่าเฝ้า
เช็ดหัวให้แห้งบ่
เขาให้เซ็ตหัวให้มันแห้งอันนี้บ่เป็นหวัด
เดี๋ยวอาบแล้วจึงเช็ด
เอามันลงสันหยัง
น้ำอุ่นบ่
อุ่น
อุ่น
แต่จังซี่แต่เนาะ
แต่ว่าเช็ดหน้ามันได้เพียง
บ่ใส่หลายเด้อ
ว่า
ครับพอ
โอ้บักลาบักลา
ครับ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 
อาบน้ำกันละ
อีหยะอีหยะอีหยะบางลากูหนาว อีหยะอีหยะ ล้างหำออกลูกล้างหำออก เออจุนหัวอีแม่ ครับครับ อีหยะอีหยะอีหยะ หมอเขาเฮงเฮ็ดแห้งกว่าเฮาอีก
มันให้บ่ตอนหมอเฮ็ด
นี่จะจังซี่ล่ะ
จังซี่ล่ะ
นี่บ่ได้ใส่เลย
บ่ได้ใส่ย้อนดอก
มันต้องมันใหญ่มันจังใส่
เออ
3 เดือน4 เดือนพุ่นใหญ่
ปิดฝาไว้
มันสิมาใส่อย่างนี้มันก็บ่ได้ใส่ล่ะ
มันบ่ได้ดอก
ตัวเดียวมันก็เอาผ้าว่ามาพื้นนึงมาเช็ด
นั่นเดี๋ยวพื้นหนึ่ง
เฮ็ดแฮงหลายหน้าแดงเบิดแล้ว
แม่งอยู่ข้อนั่นอยู่ข้อนั่นแม่งอยู่ผ้านั่น
โอ้ย
มันแข็ง
ตาบ่เห็นหุงคักแท้หั่น
แมงแคงตัว
อีหยะอีหยะใส่แล้วผ้าอ้อมเป็นโอ้ยผ้าอ้อมบ่อันนี้
นั่นร่าง
อันนี้ผ้าอ้อมใส่แล้ว เสื้อตัวนั้น
เอาผ้าอ้อมมาบุ๋ม
เพราะว่าบ่เป็นขุยนี่มันเป็นขุยเห็นบ่มันเข้าปาก
อีหยะอีหยะเอ้ย อีหยะอีหยะ
ยิ้มยิ้มแล้ว
อีหยะอีหยะ
เอาพื้นไปยังเช็ดหัวเพิ่น
ว่าเสียผ้าอ้อมนี่มาเช็ดหัวให้มัน
เพราะมันเป็นขุยมันสิติดผมขาวบักลา
แม่นบ่บักล่ะ
เอาไปไว้
อีดะอีดะอีหยะอีจังซั่นมันก็แล้วกันตัวอาบน้ำมันสิยากอีหยัง
ตอนนี้มันจะจับหลุดมืออยู่ละจักหน่อยนี่ เดี๋ยวเดือน2 เดือนจับแต่มือจับปุ่มลงกาม
ไปทาแป้งมา
คุมปาก
อ๋อเดี๋ยวมันลงที่ระบบแต่ระเบาะนี่ เบาะลงหากิน
ถิ่มผา